เราแถมพริตตี้สาวสวยนะครับ สวัสดีครับเปรมจากช่อง AUTO MAX นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชม Yaris พร้อมชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งตัวนี้จะมี ชุดพิเศษยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูชุดแต่ง สเกิร์ตรอบคันนะครับ นี่จะเป็นสเกิร์ตหน้า พร้อมสติกเกอร์นะครับด้านข้างนะครับ ไร68นะครับ พร้อมกับ แม็กตัวเดิมๆนะครับสเกิร์ตด้านข้างนะครับ พร้อมชุดสติกเกอร์ที่ติดนะครับ นี่ที่ผมชอบที่สุดนะครับ ผมชอบด้านหลังของตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นี่จะเป็น Yaris Sport Premium นะครับแต่แต่งได้ทุกรุ่นนะครับสปอยเลอร์หลังเห็นไหม นี่ ชุดท่อ นะครับนี่สองท่อคู่นะครับ ครับผมกับชุดแต่ง Yaris นะครับแต่งได้ทุกรุ่นนะครับ แคมเปญช่วงโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ เราแถมพริตตี้สาวสวยนะครับ
I believe I can fly.
นี่คือเราแถมให้นะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับโชว์รูมที่นี่นะครับ จะกวาดบ้านถูบ้าน นะครับ
เอวเป็นเอวอ่ะ
เอวเป็นเอวนะครับผมเป็นผมนะครับ
เอวเป็นเอว
สำหรับคนที่ถูกใจสเปคนะครับสูงยาวขาวตึงนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ
ตึงไปหมด หูนะที่ตึง
หูตึง ผมนี่ก็ขาวนะครับ ยาวที่สายตา ครับผม พี่มีอะไรบอกหน่อยครับเกี่ยวกับยาริสตัวนี้
อ๋อเกี่ยวกับนี้ก็ถ้าซื้อไปแล้วประทับใจ ก็กลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าขัดจนเคลือบจนเงาแล้วเงาอีกอ่ะ
โอเคครับอยู่ครับ ประจำโชว์รูมครับดูนะครับพุทธิสาวสวยเรากับ รถชุดแต่ง ยาริสนะครับ ขอบคุณครับ